สวัสดีค่ะ อันนี้ป้าเดือนมา กระทรวง หลังกระทรวงการคลังค่ะเด้อ มาซื้อของ อันนี้ร้านท็อป มาซื้อของร้านท็อป ซื้อหัวอาหาร ซื้อหยังไปให้ สิเอาเมือบ้าน บรรยากาศ บรรยากาศร้านท็อป เบิ่งต้นไม้งามๆ พี่น้อง รถมา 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 อ้าว ยามค่ำยามคืนยังมีรถหลายอยู่ รถเขามาซื้อของ บรรยากาศ อันนั้นกระทรวงการคลังเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ว่าหั้นท้องฟ้ายังมืด บัดนี้ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เริ่มแจ้งแล้ว นี่ทางป้าเดือนผ่านมา เบิ่งนก มื้อนี้บินเดี่ยว ย่างมาผู้เดียว มาซื้อของ ธนกรน่ะบ่สำบายพี่น้องเอ้ย ไปโรงพยาบาลแต่บ่บอกเฮา เจ้านายพาไป ว่าหน้ามืดพะนะ บ่บอกจักคำ โทรไปหาจั่งค่อยว่าอยู่โรงพยาบาลพะนะ อยู่โรงพยาบาลราชวิถีว่าซั่นว่า ใกล้สิมาแล้วล่ะ ไปตรวจซื่อๆ แล้วก็มาแล้ว เพราะว่าป้าเดือนก็เคยวินคือกัน วินแต่ว่าแฮ่งบ่ได้ไปโรงพยาบาลราชวิถี แฮ่งไปพู้น ไปโรงพยาบาลกลาง บ่ได้ไปว่าราชวิถีคือเขาเจ้า ไปไกล ไปโรงพยาบาลกลาง อันนี้ซอยพิบูลวัฒนา 4 เด้อพี่น้อง ซอยพิบูลวัฒนา 4 นี่ก็อีกซอยหนึ่ง ซอยพิบูลวัฒนา 4 นี่ทางย่างมาพี่น้อง เบิ่งถนนกว้างกว้างพี่น้อง ถนนตอกซอกซอยกว้างคือหยังนี่ หมู่บ้านพิบูล เบิ่งแหน่ สำบายเลย กว้างคักกว้างแน่ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ พุ้นน่ะ กว้างกว้าง เอาอันคันฮ่มสักเป็นไม้คันเท้ามานำ บ่ซั้นสิย่างเสียหลัก ย่างเซ พายหนักมื้อนี้ ตัวนี้ก็ออกไปอีกทางหนึ่งเด้อพี่น้อง ออกไปเส้นทางหนึ่ง ทางพี้ก็ออกไปเส้นทางหนึ่งพี่น้อง ถนนกว้างกว้าง ถนนกว้างคักกว้างแน่ ดอกไม้ ต้นไม้พี่น้อง เบิ่งดอกไม้ นี่ดอกงามงาม อันนี้ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรเนาะ ลิ้นมังกร ป๊าด หมาเป็นตาฮ้ายเนาะ ป๊าด ขนาดอยู่ทางในยังเป็นตาฮ้ายอยู่พี่น้องเอ้ย หมา เพิ่นย่างผ่านยังเห่าอยู่หมดเลย โอ้ย หมายังมาดุคัก ดุคักดุแน่ แก้วมังกรเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วพี่น้อง ถืกฝนงามๆ ตอนหน้าแล้งนี่ ทำสิเป็นคือตายนี่ แต่ว่าบ่ตาย ถืกฝน เป็นดอก เป็นดอกเป็นหยัง เพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว เก็บไปแล้วเนาะ นี่อีกซอยหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ซอยหนึ่งก็ออกไปพู้น ไปถนนใหญ่ อันนี้อีกซอยหนึ่ง พี้อีกซอยหนึ่ง ไปพู้นก็ทะลุปรุโปร่งไปเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ทะลุปรุโปร่งไปเบิด ซอย เดี๋ยวพาย่างไปซอยนี้ ย่างไปซอยนี้พี่น้อง เบิ่งฟ้า เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง นก ดอกไม้งามงาม อันนี้ดอกอันทองอุไรเนาะค่ะเนาะ งามงาม ดอกทองอุไร ดอกทองอุไรหน้าแล้ง โอ้ เบิ่งต้นทับทิมเขาเจ้า พี่น้องเบิ่งต้นทับทิม เป็นลูกแล้วพุ้นนะ ลูกย้อยลงดินแล้ว ทับทิมมีหมากเนาะ โอ้ ทับทิมมีหมากแล้วพี่น้อง มีลูกทับทิม ลูกทับทิม ทับทิม เบิ่งทางย่างมาพุ้นพี่น้อง ถนนกว้างกว้าง ถนนกว้างคักกว้างแน่ นี่ต้นตะบองเพชร เขาเจ้าเอามาปลูก อันนี้ดอกทองอุไร จบคลิปอยู่ดอกทองอุไรนี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อันทางพุ้นออกไปถนนใหญ่เด้ พระราม 6 พุ้น หม่องแท็กซี่แล่นอยู่พุ้น อันนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลก Thank you, you so much, my friend. Thank you, thank you. See you next time. เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม สวัสดีค่ะ